ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนคำว่า boy กันนะคะ ที่แปลว่าเด็กชายนะคะ ตัวแรกที่จะให้เด็กๆเขียนก็คือตัวนี้นะคะ ตัว B นะคะ เด็กๆเขียนลมนะคะ หรือว่าเขียนในกระดาษเลยก็ได้ค่ะ เก่งแล้วนะ เด็กๆลากลงค่ะ ลากลง หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง ตัวต่อไปคือตัว O นะคะ เขียนวงกลมค่ะ วงกลมเหมือนไข่นะคะ ตัวถัดมาคือตัว Y Y Y ลงมา หนึ่งและสอง หนึ่งและสอง เด็กๆทำได้ไหมคะ ตัวนี้มันจะเป็นอักษรศิลป์นะคะ โอ้ มืดๆนิดนึง โอ้ โอเค มองเห็นชัดหรือยังคะ ตัวนี้จะเป็นอักษรศิลป์เขาเลยจะโค้งตัวนี้นะคะ เวลาเราเขียนเราไม่ต้องโค้งนะคะ เราขีดลงหนึ่งและสองก็พอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงกระดานให้เด็กๆดูนะคะ โอเคค่ะ มาดูไปพร้อมกันเลยนะคะ ตัว B ขีดลงค่ะ ลากลง หนึ่ง และสอง B ต่อไปตัว O เขียนวงกลมค่ะ วงกลม ต่อไปตัว Y ขีดลงหนึ่งและสองแบบนี้นะคะ boy boy เด็กชายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนคำว่าเด็กชายกันค่ะ สระเอ ขีดลงทำวงกลม ดอเด็กนะ อ่ะ มันยาวไป อันนี้จะเหมือนเลขแปดไทยนะคะ เรียกว่าไม้เตะคูนะ ดอเอกอเด็ก เด็ก ดอเอกอเด็ก ต่อไปชาย ชาย แบบนี้นะคะ โช อา ยอชาย นะ เด็กชาย บอย เด็กชาย เขียนแบบนี้นะคะ ตัว Y นะคะ ให้หางเขาลงมา หางเขาลงมา อันนี้จะอยู่เส้นบรรทัดนี้ โอ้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  มือคุณครูเบี้ยว <laughs> มือคุณครูเบี้ยวไปหน่อยนะคะ อ่า อันนี้นะ เส้นบรรทัดก็ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเคนี้นะ อ่า เส้นบรรทัดนี้นะคะ ให้ไปอยู่เส้นเดียวกัน ส่วนตัวหางตัว Y เนี่ยเขาจะลงมาข้างล่างนะคะ ตัว B ก็ขึ้นไป โอเคนะคะ คุณครูจะรอตรวจการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย